สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้ได้โอกาสมาขอความรู้เพื่อเกษตรกรด้วยค่ะ
ครับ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  ทีนี้ว่าวันนี้เราจะมาตอบคำถามนะครับ เป็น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 ช่วงสุดท้ายของคำถามนะครับว่า ขอบคุณช่องชาติได้โอกาสนะครับ ที่รวบรวมคำถามมาจากพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ถามมา บางครั้งต้องต้องกราบขอโทษด้วยว่าบางที ส่วนมากถ้าผมว่างผมเข้าไปดู ผมจะตอบให้หมด แต่ด้วย ด้วยงานด้วยต่างๆ บางทีอาจจะไม่ได้เข้าไปตอบด้วยตัวเองก็ต้องกราบขอโทษมาที่ด้วยว่า แต่ก็อย่างน้อยคำถามก็ไม่ได้ตกหล่น นะครับ นะครับ ก็คือเราเราเอามาตอบนะครับ ก็ขอบคุณที่ ช่องได้โอกาสรวบรวมคำถามมาให้นะครับ ผมก็ยินดีจะตอบนะครับว่าแล้ววันนี้ก็มาตอบในท่ามกลาง สวนแปลงที่หกนะครับสวนสวน แปลงใหม่ยิ่งซึ่งทำยังยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็วันนี้เอามา ถ่ายทำแล้วมาตอบคำถามที่นี่ต้องกราบขอบคุณด้วย และสำหรับกับแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจากอุบลนะครับ โทรแล้วก็มาเลยวันนี้ได้ใจจริง ๆนะครับ ต้อง ต้องขอบพระคุณอย่างสูงด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะมาตอบคำถามก่อนนะครับว่าที่ที่ถามมานะครับว่า มะม่วงนอกฤดู ต้องทำช่วงไหน ครับ การทำมะม่วงนอกฤดูเนี่ยองค์ประกอบอันดับแรกคือหนึ่งเราต้องมีความพร้อมเรื่องเรื่องต้นก่อน การปลูกมะม่วงต้องให้ได้ครบอย่างน้อยสามปี ถึงจะทำนอกฤดูได้ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองทรงพุ่มต้องได้ขั้นต่ำ สามเมตร ข้อที่สามความสูง ต้องให้ได้ไม่ต่ำกว่าสองเมตรห้าสิบ เข้าเข้าองค์ประกอบนี้ถึงจะทำนอกฤดูได้ แล้วนอกฤดูทำตอนไหนมะม่วงนอกฤดูทำไหน หนึ่งไม่เกินวันที่สิบห้าพฤษภาเออสิบห้ามกรา เราต้องรีบแต่งกิ่งได้ทันที เราจะไม่สนใจ มะม่วงในฤดูเลย นะครับเพราะฉะนั้น การจะทำมะม่วงนอกฤดูต้องเข้าองค์ประกอบอย่างที่ผมบอกไปทั้งหมด สี่ข้อ นะครับ อายุครบสามปี ทรงพุ่มสามเมตร ความสูงสองเมตรห้าสิบ และก็ ต้องเริ่มแต่งกิ่งตั้งแต่สิบห้ามกรา หลังจากนั้น สิบห้ามกราเสร็จ สิบห้ากุมภา นะครับสิบห้ากุมภา มันจะเริ่มแตกโผล่ใบเริ่มออกมานะครับ แล้วเราจะไป ควบคุมและล่าสารโดยสารแพคโคบิวราโซก็คือ ประมาณวันที่สิบห้ามีนา พอสิบห้ามีนาปุ๊บ หลังจากสิบห้ามีนาปุ๊บบวกไปอีกสิบวัน เราจะใส่ปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หรือเราใช้ปุ๋ยดกที่เราผสมก็ได้ใส่เข้าไป หลังจากนั้น ทุกๆสิบวันเราก็จะฉีดสะสมทางใบโดยใช้ คีเลตผง ปุ๋ยเกรดศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ มีสาหร่ายทะเลด้วยฉีดบำรุงเข้าไป ประมาณ สามถึงห้า ครั้งทุกๆสิบวัน จนกว่าจะครบ หลังจากนั้นปุ๊บ ถ้านับไปแล้วประมาณ สี่สิบห้า ถึงถึงหกสิบวัน ก็จะอยู่ครบอยู่ที่ประมาณ สิบห้า พฤษภา มีนาแล้วนับจากนั้นมีนาไปสองเดือนคือเมษาพฤษภาไม่เกินวันที่ สิบห้า พฤษภาเราจะบังคับออกช่อด้วยการใช้ ไทโอยูเรียบวกกับ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก หรือเขาเรียกโพแทสเซียม ไนเตรต นะครับฉีดเข้าไปเพื่อกระตุ้นการออกช่อออกดอก นี่คือหลักคร่าวๆพูดคร่าวๆแต่ในยังไม่อยากลงลึกแค่พูดให้ฟังว่า นี่คือหลักการทำมะม่วงนอกฤดูที่ได้ผลแล้วก็ไม่ตรง นะครับเราจะทำช่วงที่ มะม่วง ฤดูออกดอกเราจะรีบแต่งกิ่งเลย อันนี้นะครับอันนี้ ถ้าคำถามนี้ นะครับคำถามนี้ ที่ถามมาถ้ายังไม่แจ่มชัดก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามได้กับผมโดยตรงเพราะว่าหลักการอธิบายมันจะมีมากกว่านี้นะครับเราไม่อยากไปรบกวนเวลาของคำถามข้ออื่นนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ มะม่วงออกดอก แต่ร่วง ทำไงจะให้ลูกติดครับก็อย่างที่บอกนะครับคือการที่มะม่วงออกดอกเกิด แล้วร่วงเนี่ยเกิดจากอย่างที่บอกปัจจัยคือการให้ธาตุอาหารอย่างยังไม่เพียงพอโอกาสร่วงได้ สภาพอากาศ ก็ร่วงได้ เพราะบางทีหนาวแป๊บเดียวแล้วร้อนบางทีร้อนแป๊บเดียวแล้วหนาวบางทีลมแรง เป็นปัจจัยหมดแล้วก็ เราต้องคอยฉีดสารกำจัดแมลงฮอร์โมนก็คือแคลเซียมโบรอนแล้วก็เชื้อราด้วยนี่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับ อย่าขาด ข้อที่สามการตัดแต่งกิ่งของมะม่วงควรตัดแต่งกิ่งช่วงเดือนไหนครับอาจารย์อาที่ตอบไปจากข้อหนึ่งการตัดแต่งกิ่งทำนอกฤดูควรตัดแต่งกิ่งประมาณไม่เกินวันที่สิบห้ามกรา นะครับถ้าคิดจะทำนอกฤดู นะครับต่อไปข้อที่สี่ หนอนผีเสื้อ กินยอดมะม่วง ต้องทำยังไงครับก็อย่างที่บอกคือใช้สารกำจัดแมลงที่เราน้ำหมักก็ได้ หรือจะใช้คนบางคนจะใช้เคมีก็แล้วแต่สะดวกนะครับเราเราเราจะไม่ไม่ให้คำแนะนำเพราะว่าแล้วแต่แต่ละคนถนัด ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ปลูกมะม่วงสองปี นะครับ อ่ารบกวนอ่านให้ฟังหนะครับข้อที่ห้าครับเดี๋ยวจะตอบให้เริ่ม
โทษนะคะ <laughs> ปลูกมะม่วงสองปีแล้วยังไม่ติดดอกเลย ต้นใหญ่มาก ผมจึงเด็ดยอดไม่ให้มันโตจะให้ต้นเตี้ยพันแดงจักรพรรดิครับ
จริงๆแล้วไม่ไม่ควรไปเด็ดยอดนะครับไม่ควรเด็ดยอดเลยครับเพราะว่าให้พืชมันเจริญเติบโตของมันไปตามธรรมชาติแล้วเราค่อยมาตัดแต่งกิ่งเอากิ่งที่เป็นกิ่งเล็กๆออกกิ่งฝอยออกเราเอากิ่งกระโดงไว้ดีกว่า แล้วเราก็เน้นบำรุงให้มันดีกว่า จะดีกว่า นะครับ อ่าต่อไปข้อ
ต่อไปข้อหกค่ะ มะม่วงที่ใกล้สุกผ่าออกมาเน่าหมด
แมลงวันทองครับ
เป็น เป็นแอนแทรคโนสแล้วแก้ยังไงคะ
อันนี้คือ
ฉีดไตรโคเดอร์มาก็ไม่ได้ผล ปีนี้ก็ยังไม่ติดดอกรบกวนด้วยค่ะ
อ่า ที่จริงแล้วอะ ถ้ามันเน่ามีเน่ามีสองสาเหตุคือเน่าเกิดจากเกิดจากแมลงวันทองเจาะกับเน่าเกิดจากแอนแทรคโนส จากจากแมลงวันทองเจาะมันจะมีบาดแผลของมันโดยตรงแต่แอนแทรคโนสคือเรามองที่ก้นหรือที่ ที่ที่ ใต้ผลของของมะม่วงเป็นหลักนะครับ แล้วการฉีดไตรโคเดอร์มาซึ่งผมเคยพูดเสมอว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ย ทุกคนอย่าไปเข้าใจว่าเป็นสารกำจัดเชื้อราไม่ใช่นะครับ ไตรโคเดอร์มาคือ สาร สร้างภูมิต้านทานให้กับพืชเพื่อไม่ให้เกิดโรคพืช ต้องเข้าใจให้ได้นะครับ สาร ไตรโคเดอร์มาคืออะไรไตรโคเดอร์มาคือสาร อ่าที่สามารถ สร้างภูมิต้านทานให้กับพืชโดยไม่ให้พืชเกิดโรคพืชก็คือไม่ให้พืชเกิดเชื้อรา ถ้าเป็นแล้วเอาไปฉีดยังไงก็ไม่หายนะครับฝากฝากด้วยนะครับว่าไตรโคเดอร์มานี่คือทุกคนจะเข้าใจว่าเป็นสารกำจัดเชื้อราจริงๆไม่ใช่นะครับ นะครับไม่ใช่นะครับ
ที่โคราชน้ำบาดาลเค็ม อาจารย์ช่วยแนะนำวิธีบำบัดด้วยค่ะ อยากปลูกมะม่วงกับฝรั่ง พร้อมเมื่อไหร่จะไปหาอาจารย์ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ
คือการรักษาน้ำเค็มนะครับจริงๆแล้วคืออย่างที่บอกกันอย่างอย่างอย่างเราอะโดยทั่วไปต้องมีบ่อพักนะครับ บ่อพักนะสำคัญที่สุดถ้าคิดจะแก้ปัญหาน้ำเค็มนะต้องหาบ่อพักให้ได้ นะครับบ่อพักโดยการใช้แสงแดดเป็นตัวฆ่าเชื้อความเค็มแล้วก็ใช้โดโลไมต์เป็นตัวหว่านลงไปได้เลยแล้วต้องมาพักนะครับยังไงต้องพัก นะครับต้องหาบ่อพักให้ได้ถ้าจะใช้โดยตรงต้นไม้ตายหมดครับไม่แนะนำ นะครับ
วิธีพัก ก็คือช่วยได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ถ้าขุดสระได้ได้อย่างน้อย
พักน้ำ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับเรานำน้ำมามาพักไว้
ค่ะ วิธีแก้ดินเป็นกรดต้องแก้แบบไหนครับ
ก็ใส่โดโลไมต์ไงครับ โดโลไมต์ไงครับเป็นตัวช่วยได้ดีมากเลยโดโลไมต์นะครับอย่างที่บอกดินเป็นกรดนะครับโดโลไมต์ โดยที่เราจะใช้ทุกๆสามเดือน นะครับแต่ถ้าปูนขาวใส่เดือนหนึ่งก็ทิ้งไปอีกหกเดือน เพราะปูนขาวเราใช้บ่อยไม่ได้แต่โดโลไมต์เราใช้บ่อยได้ นะครับ
ปูนขาวทำไมใช้บ่อยไม่ได้คะ
ค่าเขาเรียกว่าค่าอะไรค่า ซี ซี เอฟ ค่อนข้างจะสูง โอกาสความจากความเป็นกรดพอเราใช้บ่อยปุ๊บมันจะกลายเป็นด่างได้เร็ว
แล้วแนวเสารั้วสวนอาจารย์สวยมากๆอยากให้แนะนำทำรั้วลวดหนามเพิ่มครับ
อ๋อจานนี้แนะนำให้ทำรั้วลวดหนามเพิ่มใช่ไหมครับตอนนี้ทำเรียบร้อยหมดแล้วครับ ทุกแปลงครับตอนนี้มีรั้วลวดหนามครับ
คือเขาเขาแนะนำเขาอยากรู้ว่าทำยังไงถึงได้ รั้วสวยเหมือนอาจารย์นะคะ
อ๋อ อันนี้ก็ก็อยากจะฝากว่ามีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับเรา เราเรา เราจะให้ ให้ได้ชมแล้วก็ให้ให้ความรู้กลับไปแม้กระทั่งสิ่งต่างๆจริงๆแล้วอ่ะอยากอยากจะฝากก่อนก่อนจะจบคลิปเนี่ยคือว่าอยากให้ทุกคนมาดูว่าการที่เรามีที่หนึ่งแปลงอ่ะ เราจะสร้างเป็นสวนขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยผมอยากให้ทุกคนอ่ะมาหาผมแล้วมาเรียนรู้แล้วผมจะบอกทุกคนเลยว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นี่แหละคือนี่แหละคือคือหลักที่ผมอยากอยากถ่ายทอดวิชาความรู้ตรงนี้ให้ว่า ควรจะวางรูปแบบแบบไหนควรจะเก็บน้ำไว้ยังไงนะครับจะใช้น้ำ แบบไหนที่รดต้นไม้ เริ่มต้นแรกทำยังไงนะอยากให้ทุกคนมาเรียนรู้นะครับแล้วก็จะได้ความรู้กลับไปตรงนี้มากกว่าเนาะ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะได้ครบทุกคำถามเลยค่ะขอบพระคุณมากมายค่ะ
ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ